เป็นน้องของเสี่ยแชมป์ขอบคุณเสี่ยแชมป์ครับ ขอให้รวยแล้วก็รูปหล่อต่อไป
ดูคู่นี้ครับ บ้านใกล้เลียนเคียงครับสำหรับมวยคู่นี้ครับไม่ว่าจะเป็นโนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทย น้ำเงินในฉลามดำ โรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับยี่ห้อดีจากเมืองขอนแก่นทั้งคู่นะครับ
จับไป 5,000เนี่ย
วันนี้พิสูจน์ ประเภทติดปลายนวมนี่ไปกลับอยู่ที่ 7,000 บาท ต่อยกัน5ยกนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับต่อยกัน5ยก คู่นี้ต่อยเสร็จเป็นโอกาสของจันฉาย มุมทะเลบันเทิงศิลป์ครับ สาวดอยสิทธิ์ครูยนต์ หลังจากนั้นจะเป็นซุปเปอร์ท็อปกับเพชรปีดา
นี่ก็ถือว่าเป็นเอกอีกเอกหนึ่ง
โอ้ได้คู่แล้วอะ
ตาม
คู่เอกปะเนี่ย เอาปิดท้ายเด้อ โอ้ได้กันอยู่ส้นสูง กรรมการได้ครับ คู่เอกเลยนี่คู่เอกเลยปิดท้ายให้เลย ฟ้าสถานราชานนท์ โอ้ยต่อว่าไกลแล้วล่ะ ต่อหาสามแล้ว เขาย่านคิงอยู่เนี่ยเขาว่าจะหนีไปได้เลยเอา
นั่งขายได้กว่าสามเนาะ
เจ้า เอา
อันนี้หน่อยเนาะ อันนี้กว่าสองกว่าหนึ่ง
นั่นมันป.6หรอก ประกัน ไอ้นั่น
สำหรับมวยคู่ต่อไปครับ เป็นมวยหญิงบอกว่ายอดที่มีแน่นอน ถ้าแน่นอนก็แจ้งยอดเลยนะครับทางด้านของจันฉาย มุมทะเลบันเทิงก็ เพชรสาวดอยสิทธิ์ครูยนต์ โอเคครับผ่านไปเลยนะครับไม่ได้ชกบอกว่าซุปเปอร์ท็อปกับเพชรปรีดากันเลยโอเคครับโอเคครับ หลังจากซูเปอร์ท็อปกับเพชรปีดาต่อยเสร็จ ขอให้เป็นน้องเดียโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับเพชรสายลุกกันเลย ไม่ยากสำหรับมวยหญิงคู่หนึ่ง แล้วก็มีทางด้านชัยชนะกระแสงสถาน โอ้โห เช็คให้ผมหน่อยครับสำหรับคู่ชกของเพชรนาทองเนื้อเก้านะครับ ดูแข้งขวาโอ้โหฉลามดำ แม่ เดินก็หากันทางด้านมุมแดงนี่โอ้โหโนบิตะโอ้โห แข่งกับมันอัดกันคนละทีนี่ของใครจะดีกว่ากันเท่านั้นเอง
พวกเข้าไปเลยเข้าไปเลย ปากแล้วแล้วปากแล้วแล้ว
หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งครับ คู่ต่อไปซุปเปอร์ท็อปกับเพชรปีดากันเลย แต่งตัวเสร็จถ้ามียอดก็แจ้งด่วนตัวนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์ท็อปแชมป์เนื้อย่างเกาหลีเพชรปีดาวอริเออร์มวยไทย
ปากแลแล้วปากแลแล้วแล้วพุ่นอ่ะ
ตามติดด้วยน้องเดียโรงเรียนกีฬาขอนแก่นกับเพชรสายรุ้ง สิทธิ์ช่างอู๋ครับ แล้วก็มีชัยชนะสิทธิ์เสี่ยเกมกระแสงสถาน ตามติดด้วยทองเนื้อก้าวกับเพชรนาลี เอา ยังไงเตรียมตัวให้เรียบร้อย ช่วงนี้ก็บรรยากาศอรรถรสในการชมติดตามในเชื่อแน่ว่า รสชาติได้อรรถรสได้ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับสำหรับคู่มวย
หมดแล้วหมดแล้วน้ำเงินหมดแล้ว
หมดแล้วปากแลแล้ว
น้ำเงินปากแลแล้ว
น้ำเงินปากแลแล้ว <laughs>
โอนฝากอะไรกันแล้ว
พักแล้วโอ้ยเนาะ
ฮะ
พ่อเป็นนักมวยดีใจไม่ได้ติเนี่ย
ดีปะเนี่ย
ขอให้ซุปเปอร์ท็อปส่งยอดนะครับ 1,200 บาทเพชรบิดาได้ส่งมาแล้ว 1,200 ครับ 1,200 คู่ต่อไป ซุปเปอร์ท็อปแชมป์เนื้อย่างเกาหลีนี่ส่ง 1,200 ด้วยนะครับ ยกที่สองของมวยคู่นี้ครับมุมแดงนี่โอ้โหโนบิตะน้ำเงินฉลามดำ บ้านใกล้ชิดติดกันเมืองขอนแก่นนี่เองยกที่สองครับ
เลิฟเชียร์อีเลิฟ ไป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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ปากแล้วแล้วปากแล้วแล้ว
โอ้โหสุดยอดนะครับมวยคู่นี้ อ้าวใครดีใครอยู่สู้เดิมพันก็อย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโนบิตะไม่ว่าจะเป็นทางด้านฉลามดำครับโอ้ย เอาแล้วเต็มสู้เต็มถังครับ เราเรียกเดินชนเดินอัดสวมบทโหดนะครับ เอาละครับใครจะหนักจะแรง ใครจะเหี่ยวจะย่น หมดแล้วเป็นเรื่องแน่ยกสองเท่านั้นเองโอ้โห โอ้โห มาแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างโอ้ หมดยกที่สองครับ ขอให้ซุปเปอร์ท็อปนะครับส่งยอด 1,400 บาทนะครับ ซุปเปอร์ท็อปแชมป์เนื้อย่างเกาหลีครับส่ง
เตะตัดขา
1,400 บาทด่วนเดี๋ยวนี้เลย
เตะตัดขา
คู่ชกเพชรปีดามาแล้ว 1,400 หลังจากมวยคนนี้ต่อยเสร็จ ซุปเปอร์ท็อปกับเพชรปีดาต่อยเสร็จเป็นมวยหญิงอีกคู่หนึ่ง
หมดแล้ว
น้องเดียโรงเรียนกีฬาขอนแก่นกับเพชรสายรุ้ง ขอให้เตรียมตัวเรียบร้อย แล้วก็ตามติดด้วยชัยชนะสิทธิ์เสียเจม แสงสถานเกียรติบนตรี แล้วก็มีทองเนื้อก้าวกับเพชรนารีเตรียมไว้เลยครับ
พี่น้องครับ พี่น้องแฟนมวยครับ ถ้าเห็นว่ามวยคู่นี้ชกกันสนุกขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเร็ว ขอบคุณครับที่ไม่ขี้เหนียวเสียงปรบมือครับ
เสียงของมือใช่ทีเดียว
นะปรบมือแล้วได้เงินนะ เข้าตัวถูกกินข้าวกับน้ำพริกก็อร่อยเข้าตัวผิดกินต้มยำสร้างปากกระจืดพนว่า
ไปดูข้างบนนั่งดูข้างบนกันได้ลูก น้องเล็กยังถ่ายขอถ่ายนี่หน่อย
อ่ะก็ไม่มีเนี่ย ไม่มีได้ใจเขาแล้ว เก่งแล้วเก่งแล้ว
ค่อยถีบได้ป่ะเนี่ย ครับ โอเคโอเค
โนบิตะระวังลูกทีม
ครับครับครับ
ระวังลูกเทียบระวังลูกเทียบ ระวังลูกเทียบพวก
มาถึงครึ่งทางครับยกที่3ครับชมต่อมุมแดงนี่โนบิตะน้ำเงินฉลามดำยกที่3ครับ
เตะขาเลยเตะขาเลยเตะขาเลย เตะขาเตะขาเตะขา
หมดยกที่3ครับ
ห้ายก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 
เจ้าหายใจได้เขายัง
ครับผม
ก็รอสนทางกันสำหรับมวยคู่ต่อไปนี่ 2,800 บาท ลงตัวเรียบร้อย ซุปเปอร์ท็อปแชมป์เนื้อย่างเกาหลีกับ เพชรปีดา วอริเออร์มวยไทย หลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่น้องเดีย โรงเรียนกีฬาขอนแก่นกับสาวเมืองเพชรพอเมืองเพชร รอสวนทางกันเลย แล้วก็มีชัยชนะสิทธิ์เสียเจม แสงสถานเกียรติมนตรี แล้วก็มีทองเนื้อก้าทอยอดพุทธกับเพชรนารี วอมณีวัน แล้วก็มีทอมมี่ทอยอดพุทธกับเพชรสมหวัง สิทธิ์เจทูล เดี๋ยวไปเลยนะครับ แม่3 ยกยังดูไม่ออกบอกไว้ถูกว่าใครจะรับการชูมือ เดินทางมาถึงยกที่4ครับออกจากทางโค้งเข้าทางตรงกันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโนวิตะมุมแดงน้ำเงินฉลามดำยกที่
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
4ครับ
ความชัดเจนอยู่คู่นี้ครับความชัดเจน
ออกไวนะตัวเล็กออกไวนะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับต่อยกันสนุก ยกหนึ่งยัง ยกที่สี่เนี่ยก็ยังสนุกเหมือนเดิม โอ้ มาครับอาวุธ ฉลามดำตั้งรับโอ้โห
นี่เป็นยกที่สี่นะ ไม่ใช่ยกที่ห้าที่จะเป็น มาไล่ลำนะครับไม่ได้ ถ้ายกที่ห้าถึงจะชึ่ง อันนี้มันยกที่สี่นี่ต้องออกอาวุธให้หนักๆทั้งคู่
หมดยกที่ 4ครับยังเหลือเวลาอีกยกหนึ่งโอ้โห โดยเฉพาะคู่ต่อไปนี่มารอมาจอดที่มุมเรียบร้อย บรรยากาศได้อรรถรสติดต่อกันแน่นอนซุปเปอร์ท็อปกับเพชรปีดา ลงตัวเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นจะเป็นหน้าที่ น้องเดียกับสาวเมืองเพชร ถ้ามียอดก็แจ้งกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านน้องเดียโรงเรียนกีฬาขอนแก่น กับ สาวเมืองเพชรพอเมืองเพชรอีกคู่หนึ่ง ยกสุดท้ายยกที่ 5แล้วเส้นใต้ใส่วงกลมและติดดาวให้เลยครับมวยคู่นี้ต่อยกันสนุกได้อรรถรสในการชม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านมุมแดงโนบิตะ นี่ ทีมงาน จากทางด้านแก่นนรสิงห์มวยไทยน้ำเงินฉลามดำโรงเรียนกีฬาขอนแก่น ยกสุดท้ายยกที่ 5
บ่มีคะแนนล่ำเลยบ่มีคะแนนล่ำ
ยกสุดท้ายแล้วครับยกสุดท้ายแล้ว
ห่วย มันบ่เป็นหมอลำสิ่งเด้ กลับไปฮอดบ้านหัวหน้าก็ได้ต้องอบรมใหม่ได้จังเลย แต่ก็โชคดีนะโชคดีทั้งคู่เลย
รวมแล้วก็ชูไปที่น้ำเงินครับฉลามดำโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป